คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับในงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับตรงกับวันจันทร์นะครับมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามนะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขนะครับเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในเดือนมีนาคมนะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่สิบนะครับข้อสอบแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับแต่ว่าออกจริงๆนี่ออกเจ็ดครั้งนะครับเพราะวันที่แปดหยุดนะครับวันสตรีสากลนะครับสปป.ลาวหยุดนะครับแต่ออกจริงๆนี่จะประมาณสิบครั้งถ้าตามสถิติก็จะได้สิบเอ็ดนะครับสำหรับข้อสอบนะครับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับออกอยู่ที่หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้านะครับบางที่เอาหนึ่งเจ็ดนะครับเป็นเกณฑ์ล่างบางที่เอาเจ็ดหนึ่ง บางที่เอาหกหนึ่งนะครับสำหรับหกศูนย์ห้าข้อสอบบนด้วยกันนะครับแอดคิมก็เจาะนะครับตัวเด่นได้นะครับก็คือหกกับห้านะครับสามตัวแตกนะครับศูนย์ ห้า หกนะครับมาทั้งสามตัวเลยก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ โอเคนะครับแอดมินก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับอยากชมสูตรของมังกรทองนะครับสูตรมังกรทองก็เข้านะครับสำหรับไปจับดิบนะครับก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับก็สูตรตารางวัน นะครับเป็นสูตรมังกรทองนะครับแอดก็มีสามสูตรในการคำนวณมีสูตรตารางวันของมังกรทองนะครับสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดีใช้ในการคำนวณไทยและก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้รัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขกำลังวันนะครับก็จะมีวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์และก็วันอาทิตย์เลขออกวันไหนแอดก็จะคำนวณในวันนั้นนะครับออกวันจันทร์ก็คำนวณวันจันทร์ออกวันอังคารก็คำนวณวันอังคารก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูนะครับสำหรับวันพฤหัสนะครับของรัฐบาลไทยออกเจ็ดสามล่างนะครับเจ็ดสามบนมานะครับผมสองตัวบนสองตัวล่างเลยนะครับสำหรับวันศุกร์ของลาวพัฒนานะครับหกหนึ่งมานะครับเจ็ดหนึ่งก็มานะครับจับได้ศูนย์ก็เจาะได้ศูนย์ห้าอยู่นะครับก็ถือว่าผ่าน บางที่เอาเจ็ดหนึ่งนะครับบางที่ก็ เอาเจ็ดหนึ่งนะครับบางที่ก็เอาหนึ่งเจ็ดก็ถือว่าผ่านได้คิมจับเลขหัวเลยหกหนึ่งได้เฮนะครับเม็ดเดียวก็คือหกก็ถือว่าผ่านสำหรับวันจันทร์นะครับก็จะมีเลขเก้านะครับเลขห้าเลขเจ็ดเลขสี่เลขหกเลขศูนย์กับเลขสองคือเลขส่วนเกินนะครับสามารถประกบคู่ประกบวินได้เหมือนกันนะครับ แอดก็จะคัดบวกสูตรลงในตารางนะครับชุดของมังกรทองห้าตัวนะครับจะใช้สูตรจากทางช่องหนึ่งตัวนะครับบวกสูตรออกมาได้เน้นๆนะครับ ก็จะมีเลขเด่นนะครับก็คือเลขศูนย์ นะครับเลขห้า เลขหก เลขเก้า นะครับศูนย์ ห้า หก เก้านะครับสี่ แล้วก็หนึ่งนะครับจะใช้สูตรตามนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับแอดก็เจาะได้นะครับชอบค่อยตามนะครับสูตรมันบวกออกมาได้ทั้งมากที่สุด อ๋อหมุนงวดที่แล้วไอ้คิมก็บวกได้ห้ากับหก อ่าก็คือเน้นนะครับสายรูดนะครับสูตรบวกออกมาได้ก็คือศูนย์ นะครับศูนย์ แล้วก็หนึ่งนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับรูดศูนย์กับหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์นะครับก็ได้ตามนี้ชอบค่อยตามนะครับไอ้คิมก็บวกสูตรนะครับก็ค่อนข้างเข้า อ่าลาวพัฒนาค่อนข้างเข้ามากกว่าหลุดนะครับ ประมาณสิบเอ็ดนี่จะเข้าอยู่ประมาณเก้าหรือแปดก็ถือว่าผ่านนะครับ เอาสำหรับศูนย์นะครับสายวิ่งสายรูดเน้น อ่าเน้นรูดเลยถ้าสายรูดเนาะสำหรับเจาะนะครับเอสจะเจาะให้อยู่ที่ศูนย์ สอง ไปกลับนะครับไปไม่กลับตับแตกจะใช้สูตรเลขตารางที่เราคัดออกก็จะเป็นศูนย์ สี่ แล้วก็จะเป็นศูนย์ เก้านะครับประมาณนี้หรือพี่น้องจะจับศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่งก็ได้นะครับสำหรับเด่นศูนย์นะครับสำหรับตัวที่สองนะครับเน้น เน้นรูดอยู่ที่หนึ่งนะครับก็จะมีศูนย์ หนึ่ง อ่าไปกลับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้านะครับหรือพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะมาให้ก็จับจับเป็นศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่งก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะสองตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับที่ เอฟ ซี พี่น้องได้คอมเมนต์เข้ามานะครับทางท้ายคลิปแอดคิมก็คำนวณสูตรเรียบร้อยสำหรับตัวเด่นก็ระวังศูนย์ สอง ศูนย์ สี่นะครับก็ระวังห้า หนึ่งแล้วก็ ศูนย์ หนึ่งอันนี้ก็ลองเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับคนกระสุนปานกลางนะครับตามนี้นะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่ไม่ชื่นชอบศูนย์กับหนึ่งนะครับก็จะลองไว้ให้นะครับก็อย่าลืมชุดรอง บางทีก็มาชุดรองนะครับอย่าลืมนะครับตัวรองของเรา นะครับก็อยู่ที่ห้าแล้วกัน นะอ้าวคิดใหม่ก็อยู่ที่ห้านะครับตัวรองนะครับก็จะเป็นอยู่ที่ ขอลองห้าเนาะ ลองรูดนะครับอ่าจะคัดบวกลองรูดนะครับก็จะมีอยู่ที่ ระวังศูนย์ห้ามาหลอกมาหลอนนะครับประมาณนี้ระวังศูนย์ห้าห้าศูนย์ นะครับห้าศูนย์ศูนย์ห้า นะครับห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหกหกห้า ห้าเก้าเก้าห้าประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยก็คัดออกมาได้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับสูตรเจาะตัวรองบางทีก็มาทั้งสาม นะครับบางทีก็มาสองตัวนะครับตัวที่เจาะออกมาให้บางทีก็มาหนึ่งตัวนะครับสำหรับพลาดเลยนี่ยังเลยนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่มันจับมาให้นะครับก็สามารถจับคู่ในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวงวดที่แล้วก็มาหกหนึ่งนะครับแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะสปปลาวนะครับ สำหรับนะครับชุดนะครับผม อ่าสี่ตัวนะครับก็จะมีอยู่ที่นะครับ หกห้าหนึ่งศูนย์นะ หกพัน ห้าร้อยนะครับสิบนะครับก็ประมาณนี้ก็จะเป็นอยู่ที่ แปดพันหกร้อยหนึ่ง นะครับงวดที่แล้วแตกสามตัวนะก็จะเป็นศูนย์สี่ หกห้า นะครับก็สองศูนย์ ห้าเก้านะครับประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะนะครับ อ่า สองตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับที่ เอฟ ซี พี่น้องได้คอมเมนต์เข้ามานะครับแอดคิมก็คำนวณให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเบิ้ลก็ตามตัวอักษรนะครับสายเบิ้ล นะครับก็ระวังอ่าศูนย์ศูนย์ นะครับหนึ่งหนึ่งแล้วก็หกหก ห้าห้าเพื่อความชัวร์อะไรก็เกิดขึ้นได้ระวังมันไม่ได้กลับก็เอาไปชมก็แล้วกันเนาะศูนย์ศูนย์ก็ไม่ได้กลับหนึ่งหนึ่งก็ไม่ได้กลับนะครับตามนี้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปที่แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับมานำเสนอในคลิปใหม่ๆนะครับคลิปต่อไปนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องอยากได้สูตรเม็ดเดียวนะครับหรือว่าเม็ดเดียววิ่งล่างนะครับหรือว่าชอบวิ่งบนก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับแอดก็จะไปคิดค้นหาสูตรเด็ด เอฟ ซี พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ